สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงค่ะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ สิบห้า ตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ความจริงวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ปีใหม่มาอยู่เวรโชว์รูมนะ ว่างๆนะคะ มาเที่ยวหากันได้ โชว์รูมอีซูซุเชียงรายสาขาเทิงเปิดทำการทุกวันนั่นเองนะคะ คือวันอาทิตย์ก็จะมีเวรนะคะ มาอยู่แค่ สามสี่ คนแค่นั้นนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวเยี่ยมชมหรือมาทดลองขับได้นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่างเฉพาะวันอาทิตย์ก็มาได้นะคะ เพราะโชว์รูมเราเปิดทุกๆวันนั่นเอง หรือโทรหาปีใหม่ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าจะมานะคะ อืม ก็เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า ทักไลน์เข้ามาหากันได้นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุนะคะ หรือเพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นช่องทาง TikTok เซลปีใหม่ อีซูซุหน้าตาแบบนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ก็มีให้ติดตามกันหลายช่องทางมากๆเลยนะสำหรับนะคะวันนี้นะเปิดตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ New Unlock Your Potential เหนือลิมิตพิชิตโลก Isuzu Body ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะอืมสำหรับวันนี้เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถนะคะสำหรับรุ่นที่จะพาไปรับชมในวันนี้เป็นคันนี้นะคะ กับรถรุ่น Spacecab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ Gear Auto อ่ะเป็นเป็นเชนใหม่นะคะ เพิ่มเติมมาในรุ่นของตัว Spacecab นั่นเองนะคะ กับ หนึ่งจุดเก้า L Auto นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะคะ กับสีบรอนซ์เงิน แต่ถ้าสีขาวไซบีเรียนไว้ราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ ตัวนี้มีให้เลือก สาม สีนะคะ มีสีบรอนซ์เงิน สีขาวแลมโบ แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์นั่นเอง เห็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมปีใหม่เปิดไฟไว้ หน้าตาของเขาปรับเปลี่ยนมาใหม่ค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ แดดร้อนนิดนึงนะคะ ช่วงบ่ายนะอ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ Spacecab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะคะ เพิ่มเติมมาในบอดี้ สองพันยี่สิบสี่ มีเกียร์ออโต้แล้วนะคะทุกคน ตัวนี้สีบรอนซ์เงินราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทค่ะ เปิดไฟให้ดูเลยนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ตัวนี้สวยงามมากๆอ่าถ้าเป็นแสงไฟที่อยู่ในกล้องมันอาจจะเป็นแบบกระพริบกระพริบนิดนึงนะคะ แต่ทั่วแต่แต่ตัวรถจริงอ่ะมันไม่ได้กระพริบนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะมาดู detail รายละเอียดในส่วนของไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ไฟหน้าดีไซน์มาล่าสุดค่ะ ออกแบบให้แลดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไบ แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวในส่วนของ Super Daylight อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะทุกคน จะทำหน้าที่เป็นไฟ Super Daylight เป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวภายในหลอดเดียวกันนะ แล้วก็ส่วนไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ กลมๆอ่ะแยงตานิดนึงใช่ไหม ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันนะ แต่ไฟตัดหมอกนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ไฟเลี้ยวไปอยู่ด้านบนแล้วนะคะ ทุกคนอยู่ตัวเดียวกันกับไฟ daylight นะ ไฟตัดหมอกอยู่ที่เดิม ตัวนี้เกรด แอล ดี เอ นะคะ ไฟตัดหมอกยังเป็นหลอดไส้อยู่นะคะ เป็นหลอดฮาโลเจน แต่ถ้าหลอด แอล อี ดี จะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป ซึ่งใน Spacecab ตัวนี้คือตัวท็อปสุดแล้วนะคะ อืม เป็นไงบ้างวัยรุ่นวัยรุ่นถูกใจไหมคะ <laughs> ตัวนี้เอาไปแต่งนะคะ ใส่แม็ก จัดทรงหล่อมากๆนะคะ ลองดูได้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่น เองนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะ ตัวนี้กันชน หน้านะคะ ดีไซน์มาใหม่นะ ในส่วนของกันชนหน้าใหม่กับ Air Curtain Aerodynamic Built-in นะคะ ตัวนี้ ช่วยในเรื่องของการลู่ลม แล้วก็ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อืม เทคนิครับกับหลักพลศาสตร์นะคะ Air Curtain ที่กันชนหน้าด้านซ้ายและด้านขวานะคะ สังเกตจะมีรูอากาศด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นเทคโนโลยีใหม่เอามาใช้ ถือว่าเข้าท่าดีนะ สวยงามนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ตัวนี้ดีไซน์มาล่าสุดนะคะ จะ มีเฉดสีอยู่สองเฉด แต่เป็นสีเทาเมทัลลิกกับสีเทา สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะ นี่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ชิ้นงานตรงนี้จะเป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับในส่วนของโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ตรงนี้ ถือว่า เข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆ และยังคงในส่วนของเอกลักษณ์ที่จะเป็นเขี้ยวสองชั้นของ Isuzu อยู่นะคะ เขี้ยวชั้นที่หนึ่ง เขี้ยวชั้นที่สอง เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็โดดเด่นในส่วนของช่องระบายลมด้านหน้านะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะ ระบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์ได้ดีมากๆนะคะ อ่า หล่อ ชิ้นงานในส่วนของกระจังหน้านะคะ ที่ดีไซน์มาใหม่ ตัวนี้จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น body มีความเอิบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ขึ้น ดูหนาขึ้นนะ ในส่วนของชิ้นงานกระจังหน้าที่ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ อืม ดีไซน์ฝากระโปรงก็ใหม่นะคะ ทุกคน ในส่วนของเส้นสายลวดลายตัวนี้ก็จะดู เอิบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูเต็มๆ ดูแน่นๆ เล่นเส้นสายเป็นเส้นแบบตรงๆ ดูนูนๆขึ้นนะคะ ในส่วนของเส้นสาย สีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้สวยงามมาก ตัวนี้แม็กอลูมิเนียมอลลอยดีไซน์ใหม่นะคะเออจะมีลักษณะเป็นก้านเฉียง รัดกับยางบีสโตนค่ะ ซีรีส์ยางตัวนี้ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ ช่วงล่างคอช่วงล่างนะคะเห็นไหม คอสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยเรื่องของความนุ่มนวลและที่เกาะถนนเป็นเยี่ยม ระบบเบรกอีซูซุนะคะดิดหน้าดัมหลังอยู่นะระบบเดิมนะคะแล้วก็ Spacecab ตัวนี้จะเป็นโครเมียมค่ะกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำด้านมีไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด แอล อี ดี อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะรุ่นนี้นะคะมือจับจะเป็นสี เดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ มองมุมนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถโชว์นะคะยังไม่ได้ตกแต่งในส่วนของกระบะ liner ติดฟิล์มติดกันสาดนะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอ่าก็มีแถมให้นะคะทุกคน หลายๆคนถามว่าโอ้รถราคาขนาดนี้ไม่แถมกระบะ liner เหรอมันไม่ใช่นี่มันคือรถโชว์มันยังไม่ได้แต่งนะคะ เออถ้ามันเป็นรถพร้อมส่งมอบก็จะบอกว่าเป็นรถพร้อมส่งมอบถ้าเป็นรถพร้อมส่งมอบก็คือมันก็จะมีแต่งมาให้หมดแล้วใส่ฟิล์มใส่กันสาดใส่ liner ให้นะคะทุกคนอืม ก็สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะดูบั้นท้ายนิดนึงนะคะตัวนี้ไฟท้ายนะคะ Triple Armor นะคะมีลักษณะเป็นสามเส้นหลอด แอล อี ดี นะคะหนึ่ง สอง สามนะคะเวลาเหยียบเบรกนะคะแสงไฟดวงด้านบนนี้นะคะจะจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อน ทำงานควบคู่กับไฟเบรกดวงที่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะก็จะมีอยู่สาม สามจุดในส่วนของไฟเบรกนะ สวยงามนะสำหรับดีไซน์ไฟท้ายตัวใหม่นะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี นะ กระบะท้ายตัวนี้นะคะดีไซน์ใหม่นะตัวนี้ก็จะดูเอิบอิ่มมากยิ่งขึ้นในส่วนของ กระบะท้ายนะคะดูชิ้นงานใหญ่ๆหนาๆเต็มไม้เต็มมือดีนะคะทุกคน <laughs> ตัวนี้นะคะจะดูแบบ ดีไซน์การออกแบบและดูแบบมีมิตินะคะ ก็คล้ายๆกับมองดูไกลๆก็จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลย มือจับด้านหลังสำหรับรุ่นนี้ Spacecab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะสามารถใช้ผ้าสะอาดเช็ดได้กรณีถ้ามีฝุ่นมีอะไรติดนะคะ โลโก้ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมมาให้ค่ะแต่ถ้าด้านนี้สำหรับเกรด แอล ดี เอ จะไม่มีอะไรมาให้เลย แต่ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้ถ้าเป็น แอล ดี เอ มันจะติดคำว่า ดี ดี ไอ มานะคะ อืมแต่ถ้าตัวเนี้ยไม่มี ไม่มี <laughs> อืม พาไปดูตัว สองพันยี่สิบสาม นิดนึงเนี่ยตัวนี้อยู่ด้านข้างตรงนี้อ่ะตัวนี้ถ้าเป็น แอล ดี เอ นะคะจะมีคำว่า ดี ดี ไอ มา จะมี ดี ไอ แบบนี้นะคะ แต่สำหรับตัวนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลยล้นๆมาให้เลย นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะกันชนท้าย Space Cab ตัวเตี้ยนะ สามารถแยกชิ้นได้นะคะสำหรับสายซิ่งสายแต่งก็สามารถไปถอดได้เนาะตัวนี้ดีไซน์ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ เป็นกันชนท้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะสำหรับ Space Cab แอล ดี เอ นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยงามไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สอบถามออปชันก็สอบถามเพิ่มเติมปีใหม่ได้นะคะ พาทุกท่านไปดูด้านในนิดนึงนะคะ เปิดมาด้านในสำหรับเกรด แอล ดี เอ ค่ะ แผงประตูตรงนี้จะเป็นแบบผ้านะคะสัมผัสให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นยังเป็นผ้านะ ถ้าเป็นหนังอย่างนี้ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป นะคะปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียว สำหรับรุ่นนี้นะคะ แอล ดี เอ ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่คู่หน้านั่นเองซ้ายขวานะคะ ในส่วนของตรงนี้คอนโซลตรงนี้นะคะ ตกแต่งด้วยมิมูระดีไซน์นะคะ มีซ้ายและขวา ดีไซน์การออกแบบล่าสุดบอดี้ สองพันยี่สิบสี่ ของ Isuzu นะ อืม พวงมาลัยนะคะ ก็ตกแต่งมาใหม่ลวดลายใหม่นะคะ สังเกตชิ้นงาน อืม เกรด แอล ดี เอ ยังเป็นยูริเทนอยู่ยังไม่หุ้มหนังนะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาไม่มีอะไรนะ ถ้า ในส่วนของหน้าจอ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ถ้าเป็นตัวเดิมนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาต ถ้าเป็นตัวเดิมนะคะ ช่องเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าตัวใหม่จะเป็นตัวนี้นะคะ ยู เอส บี Type C แล้วนะคะทุกคน อืม อัปเดตมาใหม่อ่า สำหรับตัวเกรด แอล ดี เอ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ถ้าถ้าตัวเกรด Z จะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะ แต่ถ้าเป็น แอล ดี เอ หน้าจอจะได้เป็นแบบนี้อยู่นะคะทุกคน ก็สามารถปรับซ้ายปรับขวาก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ อืม นะคะ ก็ลองไปไปไปใช้งานดูอีกทีนึงนะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่สำหรับตัว Space Cab นะคะ อืม เพราะก่อนหน้านี้มันมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเนาะ แอร์รุ่นนี้เป็นแอร์ manual สามจุดหนึ่งสองสามนะคะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ปิดมาธรรมดานะคะ อื เกียร์ออโต้รุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ Lineartronic หก speed ค่ะ สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วย ขับขี่ทั่วไปนะคะ P R N D P จอด R ถอย N ว่าง D เดินหน้านะคะ เมื่อผลักมาตัว D แล้วต้องการปรับเป็น manual สามารถผลักไปด้านขวาได้เลยนะคะ ดันขึ้นเป็นบวกเกียร์ ดันลงเป็นลบเกียร์นั่นเองประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ manual ก็ใช้ในเรื่องของการเร่งแซง หรือว่าการขึ้นดอยขึ้นเขานะคะ ขับสปอร์ตมั่นใจมากกว่าเดิมเนาะ ถ้าเกียร์ออโต้ตัวนี้เกรด แอล ดี เอ จะมีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงทางลาดชันมาให้ด้วยนะคะ อืม สำหรับเกรด แอล ดี เอ ก็จะประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะมีปุ่ม Engine Start Stop System ปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ อืม ก็คือเวลาเราติดไฟแดงนะคะ เหยียบเบรกนิดๆนิดนึงรถยนต์จะดับ เพื่อตัดกำลังเครื่องยนต์นะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็สามารถกดปิดได้ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรี คือถ้าเราไม่กดปิดระบบนี้ทำงานอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นก็ปล่อยมันทำงานไป <laughs> อันนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้นะคะ สี่ระดับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์นะ มีการบรรทุกประมาณ สามร้อย โลอยู่ที่หนึ่ง หกร้อย อยู่ที่สอง หรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสาม ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ใช้กรณีมีการบรรทุกแล้วไฟหน้ามันจะแยงตาคัน คัน คันที่ขับรถสวนเรามา สามารถไปปรับได้ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เกรด แอล ดี เอ เบาะยังคงเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นดีไซน์ล่าสุดนะ อ่า ตัวนี้นะคะ ในส่วน ในส่วนของเส้นสายลวดลายต่างๆนะคะ เป็นดีไซน์ล่าสุดนะคะทุกคน อ่า ตัวนี้จะมีการเย็บได้ได้ที่เป็นด้ายสีดำล้วนๆเลยนะ อืม แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ปีกข้างสองข้างนะคะ ดีไซน์ของเบาะที่มีขนาดใหญ่ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย ลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยค่ะ อืม ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเกรด แอล ดี เอ ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนในส่วนของเบาะ ปรับสูงต่ำนะคะ ด้านคนขับยังไม่มีมาให้นะคะ จะมีเฉพาะเอน เอนพนักหลัง เอนพนักหลังตัวนี้นะคะ เอนหน้าเอนหลัง แล้วก็ขยับหน้าขยับหลังเท่านั้นจะไม่มีปรับสูงต่ำนะคะ อืม คือปรับสูงต่ำจะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปอะค่ะ อืม แต่ถ้าปรับไฟฟ้าสูงต่ำจะมีตั้งแต่เกรด แซด พี แล้วก็เกรด เอ็ม เนาะ ตัวนี้นะคะเป็นรถโชว์นะ ยังไม่ใส่เบาะแคปนะคะ อืม สังเกตนะคะ ตัวนี้สำหรับ Spacecab แอล ดี เอ ตัวนี้การคุมโทนสี เป็นสี two-tone นะคะ ด้านบนเป็นสีเทานะ เป็นสีเทาด้านล่างจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ต่างจากสีประตูนะคะ สีประตูของเขาจะเป็นสีดำนะ ตัว Space Cab ยังเป็นสี two-tone อยู่นะทุกคน แต่ก็สวยมากนะ สำหรับแคปนะคะ แคบไหม ก็สังเกตเลยค่ะ พื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าไม่แคบนะ ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ สำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์พันเก้าค่ะ แรงม้ายังเป็นแรงม้าเดิมนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของเขาก็เหมือนเดิมค่ะ เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ ในเรื่องของการอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ดูจากใบ Eco Stick ในเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะ ตอนนี้เรื่องของการประหยัดน้ำมันเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ได้นะคะ
เพิ่มเติมนิดหน่อยสำหรับรุ่นนี้นะคะ กล้องมองถอยเขาจะเพิ่มเส้นกะระยะ ส่วนเว้าส่วนโค้งมาให้ด้วยนะคะทุกคน ถือว่าดีมากๆกันเลยทีเดียวนะ อืม
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้ Spacecab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ใน Space Cab กันเลยทีเดียวนะคะ มีเกียร์ออโต้เพิ่มเติมมาให้แล้วสำหรับสีบรอนซ์เงินคันนี้ราคาที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีจะมีสีบรอนซ์เงิน สีเทาลัมโบ แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาสีขาวจะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างตัวลงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่นะคะ หน้าตาแบบนี้ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางของ TikTok ให้ปีใหม่ด้วยนะคะ เซลปีใหม่อีซูซุหน้าตาแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยมีช่องทางให้ติดตามปีใหม่หลายช่องทางมากๆกันเลยทีเดียวนะ ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันหน่อยนะ <laughs> ก่อนที่จะเข้ามาก็สามารถโทรหาปีใหม่ก่อนได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ หรือทัก ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ค่ะ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า ปีใหม่นะคะอ่าปีใหม่สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขนะคะ inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนนะอืมหรือถ้าจะเข้ามาหาก็รบกวนโทรหาก่อนนิดนึง เพราะบางครั้งติดภารกิจไม่ได้อยู่โชว์รูมนะคะทุกคนอืมสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ในช่องทาง YouTube ให้ปีใหม่ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ